นี้ป้าจะพามาดูกล้วยที่ปลูกพร้อมกันนะคะ นี่ก็กล้วยประมาณ7 เดือน8 เดือนแล้วนะคะเนี่ย ตัวนี้ปลูกพร้อมกันกับต้นนู้นที่ป้ากำลังจะมาดูแลเขาอยู่นะ <laughs> ดูสิคะเขาไม่โตเลยค่ะต้นนี้ ก็คืออยากจะปลูกเขาเพื่อที่จะไม่ให้หญ้าเขารกมากเนาะไม่ค่อยมีเวลามา เพราะว่าเราทำงานประจำใช่ไหมจ๊ะก็เลย ปลูกทิ้งไว้ ตรงนี้ก็มะม่วงเนาะนี่ก็กล้วย นี่ก็มะม่วงปลูกไว้คุมหญ้าคือถ้าเกิดเราไม่ปลูกอะไรเลยอะหญ้าเขาก็จะเกิดไวมากๆนี่ค่ะเห็นไหมคะ แต่ส่วนต้นนั้นอะ โตแล้วนะกล้วย ส่วนต้นนี้ดูมาเทียบกัน ไม่โตเลยจ้า วันนี้ป้าจะทำ ดูแลเขาแบบคนไม่มีเวลาให้ดูนะคะ ป้าจะทำอย่างไร นี่ป้าก็เอาเตรียมกรรไกรมา ตัดหญ้า ตัดใบกล้วยล่างๆนะคะ ตัด ทำแบบไม่ต้องได้ไม่ต้องยุ่งยากทำง่ายๆเลยค่ะ ทำง่ายๆเลย เราไม่ค่อยมีเวลาเราก็ทำแบบคนไม่มีเวลาเนาะ หญ้าก็หญ้าแห้วหมูด้วยนะเนี่ยมันจะเหนียวๆหน่อยหญ้าแห้วหมูก็มีประโยชน์อีกอย่างนะคะเขาไปสกัดเป็นยาได้ แต่ว่าถ้าให้เขาอยู่ ในสวนเขาก็จะแย่งอาหาร ต้นไม้ของเราได้ดีมากๆเหมือนกัน ป้าจะเอาออกเลย แบบนี้ แค่นี้พอ ไม่ต้องยากมากมาย ไม่ต้องยุ่งยาก ทำเท่านี้พอเลย นี่ป้าก็เตรียมนี่เลย เปลือกไข่ที่ป้าคั่วแล้วป้าก็จะใส่ถุงไว้แบบนี้นะคะ มีเวลาป้าก็จะไปทำตรงนั้นตรงนี้แพ็คเอาไว้เพื่อเราจะได้ใช้ง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะซองแป๊บนึงนะคะ ถ่ายเองอะไรเองนะขอโทษนะคะ นี่ได้แล้ว สำหรับนี่ก็คือเปลือกไข่ เปลือกไข่ก็คั่วแล้วก็จะมีสารกำมะถัน ในเปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมทำให้ต้นไม้เจริญงอกงามได้นะคะ ป้าก็จะใส่นี่เลย รอบๆต้นของเขานี่นะคะ ใส่ไปเลยบนหญ้านี่แหละค่ะ ส่ำอย่างนี้เลย นี่ก็คือต้นกล้วย ได้แล้วอีกขั้นตอนหนึ่งอีกขั้นตอนหนึ่งป้า นี่ก็คือดินใบไม้ที่ป้าหมักไว้นะคะใบไม้ต่างๆที่ป้าเก็บไปแล้วก็ไปหมักไว้ ป้าก็จะมาทำแบบนี้ ทำง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ เรียบร้อยเห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ กบหญ้าไปเลย พอกบหญ้าปุ๊บแบบนี้นะคะ หญ้าเขาขาดอากาศ เขาก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยให้เราอีกทีนึงใต้นี้ก็จะมี เปลือกไข่ทำให้ ต้นไม้เจริญเติบโตแล้วใช่ไหมคะ ในนี้ก็จะมีน้ำซาวข้าวที่ป้าเก็บเอาไว้ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายป้าก็รดเลย น้ำซาวข้าว ลดลงไปเลยค่ะ การดูแลง่าย ๆ แบบนี้ เดี๋ยวป้าจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าการเจริญเติบโตเป็นอย่างไรนะคะ เพียงเท่านี้เราก็ไม่ต้องดายหญ้าให้เหนื่อยแล้วค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่คอยสนับสนุนป้ารองและก็ให้กำลังใจป้ามาโดยตลอดเนาะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ